มาดูเกมกันต่อครับเกม 3 ตัดสินกันแล้วนะฮะ Clutch Gamer แล้วก็ Buriram United นะครับผม draft แบบไหนเป็นยังไงกันบ้างครับ แบนแบบไหนว่ากันไปครับ
ครับคลอตเกมเมอร์ครับเลือกแบนคอกิแล้วก็โอลาฟทิ้งไปครับส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเลือกแบนเป็นโอเรียนโซและอาริสตาครับ
ครับ
first pick เป็นอาคาริครับจากคลัสเกมเมอร์
อาคาริโผล่มานะครับผมหลุดมาเล่นเลยฮะเอ้า
ได้เล่นแล้วสักทีนะครับ
บุรีรัมย์ครับคามิลครับผมแล้วก็ลีซินนะครับผมดึงลีซินไปใช้บ้างผมนะ The best jungle roaming ที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับผมนะฮะหรือเปล่า
ครับก็โหดแหละนะครับผมมันเข้าไวออกไวนะครับผมจัดการได้ค่อนข้างโอเค
<laughs> ครับผมเตะไกลมากเลยผมเห็นแบบเป็นตัวที่แบบ ข้าม ข้าม terrain ข้ามอะไรได้ค่อนข้างไวเนาะนะครับผม
เป็นบรอมแล้วก็มิดฟอร์จูนอีกครั้งครับของตัวแซคเคิลนะ
มี
ทีม คลัสเกมเมอร์นะครับผม
อย่าบอกนะว่าหัวราคานมารอบนี้
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมาเป็นซอยาราคาน
โอ้
ก็เป็นทีเป็นคู่ที่ดีนะครับผมสำหรับการยืน
ครับ
duo lane นะครับเพราะว่าตัวของ skill เนี่ยมัน support ซึ่งกันและกัน
อ่า
ตัว Daily Permit ของซาย่าเนี่ยมันช่วยส่งผลให้กับราคานด้วย แล้วก็ skill ของราคานเนี่ยที่ชื่อว่า Battle Dance มันเวลาที่ใช้ใส่ซาย่ามันจะไกลขึ้นนะครับ
คอมโบคู่รักฮะ
ใช่เป็น combo คู่รักนั่นเองใช่แล้วครับผม
โอ้โห ออเรน่าแล้วก็วายครับ
ครัช เกมนี้นี่เปลี่ยนยาสุโอะไปนะครับผมอยากได้ตัวเขาเรียกว่า balance damage นะครับของเกมนี้ครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็ค่อนข้างหนักอยู่นะสำหรับมิดฟอร์จูนนะครับผมที่จะต้องแบกรับ damage ที่เป็น physical ทิ้งไว้นะครับผมกับ
ครับผม
Y นะที่ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าในเกมนี้ครับ
และ ราส
damage output หลักๆก็เลยกลายเป็นว่ามีโอเรนากับอาคาริไปสำหรับทางทีมครัชเกมเมอร์นะครับส่วนของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่พอสมควรนะครับผม damage หลักออกมาจากตัวของอาริแล้วก็ซาย่านะครับผมรีซินอีกหนึ่งตัวนะครับส่วนของคามิลนี่เขามี
อืม อืม
damage ในตัวอยู่แล้วนะครับไม่อยากไปนับไปเลยนะฮะ
อ่า
Precision Protocol นะครับผมฮิตที่ 2 มันเป็น True Damage นั่นเองนะครับ
ก็ เห็นฮีโร่ขอไปครับผมเห็นแชมเปี้ยนนี่น่าจะแบบน่าจะ สนุกมากๆเลยฮะสำหรับทางด้านคู่นี้ผมในเกม3ก็คือน่าจะ all in แหละครับทุกอย่างเลยครับเพราะว่าไม่มีการกักแผนอะไรแต่อย่างใดแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปดูเรื่อง timing object แรกมาเนี่ยผมตลอดทั้งวันมาเนี่ยผมเห็น object แรกนี่คือแบบได้เปรียบกันโดยตลอดครับแต่ สิ่งที่ทำให้ผมไม่มั่นใจคือเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบ object อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนแรกนี่ไม่สำคัญละตอนนี้อยู่ที่แผนแล้วก็วิธีการเดินเกมและ position ต่างๆเนาะนะครับผม
ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของในเกมนี้ครับแต่ว่า
นะฮะ อ้าว
ถ้าพูดก็พูดนะสำหรับทั้ง9เกม 10 เกมที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งที่ไม่ค่อยเปลี่ยนไปเลยนะครับผมก็คือตัวป่าจะเปิดที่เลสเสมอ
อ่า
ทั้งสองฝั่งจะเปิดที่เลสของตัวเองทั้งเสมอเลยนะครับผมเป็นตัวของเลสแรปเตอร์วิ่งขึ้นไปตีบูแล้วก็ตีลิฟสแคปเลอร์
มาตายตัวแล้วครับผมใน meta นี้
นะครับตายตัวมากๆนะครับผมยังไม่ค่อยมีอะไรที่แบบแปลกประหลาดนะครับยกเว้นแบบการโดน
ตายตัว อืม
invade
ครับ
นะนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่ามีน้อยมากๆนะครับผมในการแข่งขัน Wild Rift ในวันนี้ครับ
เกิดขึ้นแค่แมตช์เดียวมั้งครับไอ invade ป่านะครับแต่ก็เป็นการ trade กันไปนะฮะ
แซดเคิล
เซตเคครับโอ้ยโดนน็อกไปครับซัพพอร์เตอร์ครับผม
แก เอาติด passive แบบนี้ไม่ดีนะไม่ดีนะบอกเลยไม่ดีนะ
เจ็บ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 บรอมครับโดนสวนมาครับแอนคาเฟ่ก็เจ็บเหมือนกันฮะ
ใช่ครับผม
ราคาซายานะครับผมโดน
ตัว passive ของบรอมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสร้างความน่ารำคาญให้กับราคานมากๆนะครับเพราะว่าตัวของราคานค่อนข้างที่จะบางเฉียบเลยแหละนะฮะถ้าติด
อ่าฮะ ครับ
stun ไปเนี่ยผมมองว่างานเข้าได้ง่ายๆนะครับผมอาจจะต้องยอมจ่าย spell หรือว่าอะไรไปเลยก็ตามนะครับ
อืม
แล้วก็แอนคาเฟ่ในเกมนี้เนี่ยเลือก spell มาเป็น Ignite ด้วยเขาไม่ได้เล่น heal นะแล้วก็เอา
อ่าฮะ
heal ไปให้กับตัวของโคเดนฟีดครับ
ครับกลับมาฆ่าเลยฮะ แล้วนี้ครับ ในตัวของด้านล่างนี่คือแบบยัง contest กันอยู่เรื่อยๆนะ
ดันออกไปอย่างเดียว
ก็เล่นเหมือนเดิมครับคอนเทนต์ฟีด มีการ recheck ครับผมเพราะว่าทางด้านตัวของจูครับก็เข้ามาส่องดูครับผมเก็บก่อนฮะ
1 นาที 25 วินาทีนะครับผมลิฟสแคปเลอร์ขึ้นมาฮะ
ครับ
ยกธงยอมแพ้ไปแล้วนะ ทางด้านบนก็เช่นกันนะครับผม
คือ
H2K นะครับคือลิฟสแคปเลอร์นี่เป็นสัตว์ที่รักสงบนะครับผมไม่สู้คนนะครับเวลาตีเขาเนี่ยเขาจะวิ่งหนี
อ่า อ๋อ
นะฮะ
น่าสงสารนะ
ใช่ครับน่าสงสารนิดนึงนะครับผมแต่ว่าการตีลิฟต์เนี่ยมันส่งผลดีให้กับแชมเปี้ยนเราด้วยนะเพราะว่ามันจะได้เลือดคืนมานะครับ
ครับ ให้ทางด้านโกค่อนข้างดีด้วยนะครับ
120นะครับผมในตัว
เลือดก็ไม่ได้แบบเยอะอะไรมากมายนะครับผม
ใช่ครับผมใช้เวลาสักครู่เดียวนะครับผมก็สามารถจัดการลงไปได้แล้ว
นี่ครับ การเงินก็ห่างกันอยู่หลักร้อยครับนิดๆหน่อยๆครับเป็นเรื่องครอสเกมเมอร์ทำได้ดีกว่านิดหนึ่งนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องของการแบบคุยไอตัวของฝั่งมินเนี่ยนะว่าไปทางไหนหน้าตัวของ turret หรือเปล่าเนี่ยมันก็จะแบบเงินเหวี่ยงกันประมาณนี้ครับแต่เดี๋ยวรอดู
ครับ
ทางด้านตัวของดากอนนะครับผมตัวแรกแน่นอนนะครับ หรือจะเป็นทางด้านริเพอร์หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ
ครับผม ครับ เกมนี้นะครับผมถ้าสังเกตชื่อดูดีๆนะครับนี่ครับลามิล่าอยู่ข้างบนครับผมและจะโซโล่เคครับ
โอ้โอ้โอ้ โนเอลครับผมเจ็บเลยฮะ
ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่จ่ายแฟตอ่ะผมบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ในการตายนี่คือ 99% นะเพราะว่ายังมี perfect execution อยู่
ครับ โอ้
ครับแต่ว่าตอนนี้จ่ายไปแล้ว
อ่า หุยดูนี่รอครับแต่ว่ามีวอร์ดครับผมมีวอร์ด
มีวอร์ดครับ
แต่โนเอลไม่ออกจาก turret เลยฮะ
ก็เป็น gank แรกที่โอเคนะครับผมสำหรับตัวของดูครับถึงแม้ว่าจะ
ครับ
ทำอะไรไม่ได้นะครับผมแต่ก็เข้าไปกดดันนะให้ตัวของโนเอลเนี่ยต้อง recall กลับบ้านไปครับ
โอ้โหโอ้โห เข้าไปเยี่ยต้องทำการวอร์ดข้างเลยผมราคาครับ เข้ามาแซวนิดนึงครับผมไม่โดนครับ ผิวเหลือเกิน
พยายาม ที่จะ pressure lane ไปเรื่อยๆนะสำหรับตัวของ Golden Feet ครับ H2K เข้ามา invade ป่านะครับแต่ว่าดุกมาแล้ว
โอ้ ดูเห็นแล้วฮะ
ได้ตัวจิ๋วไปตัวหนึ่งนะครับผม
โอ้
เอาแล้วจะใส่เลยเหรอ
ยโอ้ยโอ้ยจะใส่เลยครับผมไล่เฉยๆฮะน่าจะไล่เฉยๆครับ
วันนี้ลายไม่ได้เดินมานะครับผมถ้าเมื่อกี้วันนี้ลายอยู่ก็น่าจะสู้แหละนะครับเมื่อกี้
ครับ
double up ไปไม่โดนถ้าโดนก็น่าจะใส่กันต่อนะที่ด้านล่างเมื่อกี้ครับแอนคาเฟ่
ใช่ครับ ยังตึงยังสูสีกันอยู่ฮะทั้ง2ทีมครับ Clutch Gamer แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ
แซปเคล ทางด้านเลนบนครับต้องถือว่าลามิล่าโชว์ฟอร์มได้โอเคนะ
ครับผม
สำหรับเกมนี้ครับกดดันโนเอลไว้อยู่หมัดเลยครับผมส่วนทางด้านล่างในตอนนี้ครับวานิลาเดินมาครับแล้วใส่เลย
เอาใส่เลยครับน็อกอัพมาต่อจากแอร์คาเฟ่ครับผมเข้าไปดึงนะนั่นวานิลาไว้ก่อนผมแล้วเปิดกรอบครับผมแล้วก็
Shockwave
regroup กลับครับคลัชเกมเมอร์ผมโอ้โหโป๊กไปทีครับผมเจ็บครับ H2K เข้าเปิดดากอนเลยครับจังหวะนี้ครับตรงกลางนี้ก็ทางด้านของคามิลครับทุกสิ่งทุกอย่างคาริก็มา join fight ผมมาเปิดใส่ด้านของมิลาก่อนผมแล้วก็จับล็อกดาวน์ลงไปต่ออีกทีครับผมออกได้หรือเปล่าออกไม่ได้ผม
เอา
first blood มาผมราคาจากด้านอาคาริไปครับผมแล้วตอนนี้ครับยังไงก็ต่อ supporter หายไปอีกหนึ่งครับผมและนี่ครับทางด้านดุกโดนไล่จาก
โดนชาม
H2K ครับผมแล้วก็วานิลากันต่อครับโดนครับผมโนเอลครับผมเข้าแทงยับเลยครับผมนะก็นำนะครับเรียบร้อยไปครับผมเสียไปแค่1แชมเปี้ยนครับทางด้านบุรีรัมย์ในขณะเดียวกันครับผมคลัชเกมเมอร์ครับเสียไป4เลยฮะ
ครับเมื่อกี้มัวแต่มองเดิน สวนดอกไม้ข้าง map อยู่นะครับผมก็เลยพลาดไปฮะลามิล่าครับ
นี่ครับ
เรียบร้อยครับผมเนี่ยโดนจับไปคนเดียวครับยังไม่ได้ทำอะไรครับกลายเป็น
ครับ
first blood ครับแล้วสิ่งที่ซวยตามมาก็คือแซปเชลครับโดน charm แล้วการที่แบบวานิลาเป็น mage เนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นจังหวะหวือหวาได้อยู่แล้วไม่ต้องรอ skill cooldown ครับแล้วก็โดนเก็บไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวครับผมกลายเป็น4
โอ้ ครับผม
kill ของ Buriram United นะก็บอกว่าเป็น play ที่ดีกว่าครับ
จ่ายกันเต็มที่ครับผมทั้ง ราคานะผมทั้งแฟดทั้ง Ignite เนาะเต็มที่เลยครับจัดการแบบรอดไปได้ด้วยฮะถือว่าคุ้มจะจัดแล้วครับตอนนี้ทางด้านโดของฝั่งทีมบุรีรัมย์ครับ และตอนนี้ต้อง
ไม่
ดูกันต่อครับว่า Clutch Gamer นี่จะ group up กันใหม่แล้วก็จะเป็นเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่าครับผมชนะ อาจจะชนะ fight หน้าแล้วก็เอาบารอนต่อได้ด้วยเช่นกันนะครับผม
ครับ เวลาที่เลนกลางครับยังไม่มีอะไรนอกจาก Archangel Star ครับ
H2K เมื่อกี้เล่นหวือหวามากฮะ H2K แล้วก็แบบทำแบบ space ทำ damage นะฮะสร้างโอกาสให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะมากครับผม
ครับ Rift เกิดครับตอนนี้ขึ้นมา contest อีกครั้งครับ
โอ้ไปดีครับใส่ด้านแอนคาเฟ่ครับ ริปฮอร์รอครับผมทางด้านบุรีรัมย์รอบนี้ไม่ปล่อยครับ2 object แรกเลยฮะ
ปัญหาคือจะวิ่งมาไม่ทันแล้วนะครับ
เอา แล้วก็มาต่อ Bullet Time ใส่เขาเต็มแต่เขาได้ใส่เลยผม knock up ใส่ด้านโลของฝั่งมิสฟอร์จูนครับผมลงกันต่อครับเซฟเคลครับผมเรียบร้อยไปแอนคาเฟ่รอดครับผมราคาครับแล้วตอนนี้ดูเข้ามาครับต่อครับวิ่งก็ใส่ด้านคอนฟิเดนครับยังไงต่อคอนเทนฟีดครับผมเรียบร้อยไปครับผม
โอ้ Shockwave สวย อูลามิล่า
double kill ของนั่นอาคารีครับดอกนี้เอชูคีครับผมเลือดค่อนข้างน้อยผมไม่รู้จะช่วยยังไงผมโนเอลก็ถอยด้วยเช่นกันครับทางด้านนี้ครับผมรามิล่า เห็นหรือเปล่า H2K ครับกลับไปแล้วครับผมลีซิน
play นี้โอเคครับสำหรับทางฝั่งของ
ครับ
Trust Gamer นะครับผมถึงแม้ว่าจะดูตะกุกตะกักไปบ้างนะครับแต่ก็
ครับ
เอาคืนมาได้เยอะเหมือนกันนะครับผม
เสียไป3 แชมเปี้ยนครับดูครับ recap กันหน่อยครับ
เรามาดูกันใหม่ครับเป็นจังหวะที่กราเทฟิเชอร์เข้าไปครับผมแต่ว่าคือเสียสวยมากนะแต่ว่านิลาสวยกว่าครับพับเวฟขวางเอาไว้นะครับผมแล้วก็มีตัวของดูเขาที่เข้ามาจากทางด้านหลังครับแต่ที่สวยจริงๆคือลามิล่านี่ครับ
ครับผม
Perfect Execution ตับเข้าไปปั๊บเขาให้ฮะเก็บตัว mid lane เขาไปได้ครับและโนเอลครับผมที่ต้องหนีอย่างเดียวครับในตอนนี้ไม่สามารถที่จะ join fight ต่อได้แล้วครับ
เปิดใส่ก่อนครับเหมือนจะได้เปรียบก็จริงครับแต่ damage follow up ครับผมปิดไม่ลงครับแล้วก็กลายเป็นว่า ตัว Playmaker เขาเจาะมาจากด้านข้างหมดแล้วทำ damage มาอย่างหนักเลยทีเดียวผมแล้วลามิล่าผมโดนไปหนักครับต่างคนต่างถอยครับผมนะฮะ
ลามิล่า ครับ ทำอะไรกันไปไม่ได้นะครับผมก็มีตัวของดุ๊กเข้ามารอซ้อนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าฝืนเข้ามาก็คงจะไม่ดีแหละนะครับผม H2K
วานิลาครับยังไงดีฮะ ตัดกันไป
คินคิล่าครับ
ออเรน่า
supporter ตอนนี้นี่คอยที่จะ control ไว้อย่างเดียวแล้วนะ
ครับผม
คือทำอะไรต่อไปไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ control map อย่างเดียวให้แซปเคิลครับเล่นได้สบาย
เงินห่างอยู่ประมาณ 2K นะครับผมบุรีรัมย์ครับถือว่าก็ไม่ได้ต่างมากนะครับ8นาทีเข้าแล้วครับณตอนนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวรอดูทางด้านตัวของดากอนแล้วก็บารอนนะครับผม
ในเกมนี้ครับตัวของลามิล่าเลือกขึ้นมาเป็นเอ็กซ์กันเบดนะ
ครับ
ครับผม ส่วนตัวของรุกครับเล่นเป็น Trinity Force ครับไม่เอายูมูโกสเบดมานะครับในเกมนี้น่าจะเล่นอยากได้เลือดด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ความสามารถของไดเบดด้วยครับ
ครับ ลงกลับครับผมตัวของรีคอร์ครับ group up กันใหม่อีกทีครับผม
ครับมีวอร์ดนะตรงนั้นนี่คือเห็นแล้วนะครับว่า ลามิล่าอยู่ตรงนั้นนะครับ ยังคงยืนเนียนไม่มีใครบอกไม่มีใครไปนะครับผมแต่ถ้าวิ่งลงมาแบบนี้อาจจะซวยก็ได้ครับผม H2K เดินมาแล้ว
เห็น ยังไงดีครับลามิล่ารู้อยู่แล้วครับผมรู้ทั้งรู้ครับแล้วก็สตาร์ซีไว้ก่อนครับแล้วถอยออกได้เปล่าอุ้ย
โอ้มีตาติด จุดไฟใส่สวนดิมา
สวนครับผม
ถ้าอยากจะเข้ามาต่อแล้วก็เข้ามาได้เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้นี่ตัวของดุ๊กเข้ามาจากทางด้านหลังแล้วครับผมแล้วใส่ก่อนเลยละกัน
ครับผม และก็ได้เข้ามาใส่เฮซูเคครับผมอยู่ดีๆไปแหลมอยู่หน้า turret เลยฮะ
นี่ไง วันพัน
โนยก็ต้องถอยครับผมเลือดน้อยอยู่แล้วผมแล้วไม่กลับนะผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันผมจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ
ฝืนเกินไปหรือเปล่าครับผมเมื่อกี้เนี่ยสำหรับทางฝั่งของ
ครับผม
H2K ครับคือรู้แหละนะว่าทิ้งจังหวะไว้นานมากๆแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เลือกที่จะกลับ
ด้านล่างครับผมก็ มีไล่กันนิดนึงครับผมแอนคาเฟ่ถอยครับผมราคาครับรอดไปได้ครับผมส่วนด้านคอนเดนฟีดครับ ไงดีฮะกลับเลยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ดากอนมาแล้วครับผมอีกหนึ่งตัวฮะ
ครับ ตอนนี้ครับคินคิล่ายังทำอะไรไม่ได้เลยนะจริงๆแล้วอาริเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ
เช็คบูชครับผม
rotate lane ได้เก่งนะเพราะว่ามีตัว
ครับ
Spirit Rush นะครับผมที่ใช้ได้ถึง3ครั้งครับมี charm ที่สร้างจังหวะให้เพื่อนได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้นี่เหมือนเงียบไปเลยครับ
ครับ ตี turret บนครับผมนั่นโนยฮะ ฝั่งทางด้านล่างนี้ก็บวกครับผม
ได้
H2K ครับเข้าไปครับ โหดนิดๆนะครับผมถอยครับแล้วก็วานิลาครับผมพก skill ไปหนึ่งที
ฝั่งทางด้านบนครับ
เรื่อยๆโอ้ยโนเอลถอยเลยฮะยาวๆผมคาเมล โดนด้านโนของรามิล่าไล่ครับเมื่อสักครู่นี้ฮะ อาคาริ
วาลานาชอ เกิดแล้วครับ
2 object โผล่มาพร้อมๆกันครับเป็นเหมือนแมตช์ที่แล้วเลยนะ
ต้องเลือกเอาทางครับแต่ว่าทางฝั่งของ
ครับผม
Buriram United ครับถือลิฟต์อยู่นั่นเองนะครับผมก็จะบังคับให้ทาง Clutch Gamer ต้องเดินลงมาข้างล่าง
ครับผมเพื่อที่จะมาเคลียร์หน้าตัวของริฟเฟอร์ก่อนนะฮะ
เนี่ยดูครับ เดินมาจากนู่นน่ะนะฮะสำหรับลิฟต์ครับไกลมากเลยนะ
อุ้ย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  supporter
โดนจับดิไม่ดี
โผล่มาอย่างนี้ครับผมอุ้ยเจ็บหนักไปครับทางด้าน H2K
ป้อม ไม่มีใครที่จะสนใจไปตีลิฟต์หน่อยเหรอครับตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะฟรีเลยครับผมเสีย
มัน
turret นี้ไปครับ
ชาร์จฟรีครับผมบอกไว้ก่อนนะเนี่ยครับมาเคลียร์ครับผมทางด้านโอซับเคลครับ
โนเอลครับทางด้านบนครับทำ minion wave ได้ดีแล้วครับผมตอนนี้นี่จะบอกเลยว่าสบายๆถ้าไม่มีใครมากันก็แตกเลยฮะ
ครับผม
สำหรับ turret นี้ครับ
และยังไงดีครับทางด้านของซับเคลเข้ามาครับเก็บตัวของฝั่งดากอนเลยนะครับ
ไม่ได้สนใจครับชิวๆกันไปนะฮะ
ปล่อยกันไปครับผมทางด้านคราวดากอนครับมังกรลมนะฮะ
ไหลกันต่อไปครับ Clutch Gamer ครับตอนนี้เหมือนจะเอาอยู่พอจะเอาอยู่แล้วครับนะถึงแม้ว่าสถานการณ์ทางการเงินครับผมจะตามอยู่ที่ประมาณ 2,000 โกครับผมแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายสักเท่าไหร่ครับลามิลาเดินไหลมาครับ
อุ้ย เกือบนะ เกือบแล้วครับผมลามิลาครับผมไล่เข้าต่อครับผมเซราโนเอลครับ
โอ้ย Shockwave ไม่โดนครับ
และยังไงตามต่อครับผมยังไม่ปล่อยครับผมแล้วก็อีกเรียบร้อยผม
ยังอีก เธอจะไปไหนครับ
เก็บไปได้ผมอาคาริครับเอาจะจัดครับตอนนี้ลามิล่าครับ
ยอมจ่ายทุกอย่างครับผมเพื่อที่จะเก็บตัวนี้ไปให้ได้ครับแล้วก็ถือว่าทำได้ดีครับลาวานิลาครับโดนจับ
ครับ และก็วาดีลาผมโดนจับมาผมน็อกขึ้นไป
สตาร์สิอีกแล้ว
สตาร์เจรอดไปได้นะครับผมแล้วก็
แล้วโดนจับสวนครับ
Bullet Time มาต่อเต็มข้อผมนั้นแอนคาเฟ่ก็ต้องถอยก่อนครับผมราคาครับ
โอ้รอชีวิตกันไม่ได้ครับผมผัดกันเป็นขัดกันจ่ายครับ
ครับผม เอาแล้วก็ยังไงดีครับผมมานี่ครับเปิดกระดานตัวของฝั่งบุรีรัมย์ผมน็อกขึ้นไปครับทางฝั่งตัวของ
เอาแบบนี้ก็ไม่สวยดิ
supporter ก็จ่ายหมดแล้วด้วยเช่นกันผม H2K ครับพยายามดึงจังหวะอยู่ครับแต่
ลามิล่ามา
คลัชเกมเมอร์ได้เปรียบอยู่ครับผมว่ามี turret ครับผมเขามาอยู่แล้วก็นี่ครับ
บอสมาครับโอ้
recall กลับกันหมดครับ
เมื่อกี้นี่ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวครับ Buriram United ครับผมเพราะว่าลามิล่าเดินไหลออกมาแล้วครับนะตัว damage ที่อาวุธออกมาจากลามิล่าตอนนี้นี่ต้องบอกว่ารุนแรงจัดเลยนะมีมอริโนโมริคันแล้วด้วยนะครับผม ออริน่าตัวของวานิลานะครับมีสลับเอ็มเบพร้อมกับ เลียนไดทอร์เมนเรียบร้อยครับ
เริ่มมาผมคลัชเกมเมอร์ตอนนี้ครับซุ่มอยู่ตรงแคมบูชครับผม
H2K
H2K ก็
เป็น Guardian Angel นะครับผมชิ้นที่ 2 ครับ พร้อมกับ Mercury Tread
ดูครับผม supporter ครับไล่เคลียร์ vision ครับผมครับค่อยๆไหลกันไปเรื่อยๆครับผม
ครับตอนนี้นี่คือจังหวะวิ่งไล่จับแล้วน่าจะเจอนะผมคิดว่าเจอแน่ๆ
ดู น่าจะเจอบุรีรัมย์ยังไม่รู้ครับแล้วอุ้ย H2K ครับผมเช็ค
1 2 3 โอ้ โห
bush พอดีครับผมเจอว่าเซนดีครับผมแล้วก็ใส่เข้าต่อที่นั่นโนเอล
แต่ว่าใส่ก่อนเลยละกัน เอาเสียไปแล้ว
กระโดดเข้าใส่ผมเหยียบไปแล้วด้วยครับผมโนเอลก็ถอยออกจะโดนตามครับผมจังหวะนี้ครับ
เอา
dash กันไป dash กันมาผมก็ดูครับคนก็เจ็บหนักแล้วก็จะรอดเปล่าครับดูยังมีเกาะอยู่ครับผมโอ้โหเรื่องอาคาริครับผมมาแบบเดียวผมทางด้านตัวของวารีน่าก็มาครับผมเก็บไปหมดครับเสียไป3ครับจังหวะนี้นั่นบุรีรัมย์ครับไล่กันต่อเลยหรือเปล่าได้
โอ้ my god
turret มาอีกละรอกเลยผมคลัชเกมเมอร์ผมกล้าเล่นแบบสุดๆครับ
Perfect Execution บวก Shockwave เมื่อกี้ครับผมช็อกไปเลยนะสำหรับทางทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมเลือดหายกันเลยดู play นี้อีกครั้งครับ
นี่
เป็นจังหวะเช็คของ H2K ที่ Sonic Wave เข้าไปครับ
ครับผม
แต่ว่าทางด้านล่างครับผมดุกฮะเห็นว่าโนเอลเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยจ่ายอาซายแบตเตอรี่ตามไปครับ
เช็ค
แล้วดูจังหวะนี้ดีๆครับทุกคนครับ ตัดกลับเข้ามาครับผม knock up เข้ามา Shockwave Perfect Execution ครับผมจากลามิล่าครับ
ยืนรวมแล้ว
แล้วจุดไฟ ignite ใส่หัวโนเอลเข้าไป เก็บไปได้ถึง 3 ศพใน play นี้ครับผมครัชเกมเมอร์
แล้วก็นี่ครับทางด้านของฝั่ง Crush Gamer ผม ยังคงไม่ได้เอานั่นบารอนนะผมยังไม่ได้นะตอนนี้นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ทิ้งห่างอะไรกันขนาดนั้นผมแล้วการเงินตอนนี้ก็ห่างกันอยู่แค่ 1K เท่านั้นครับผมสำหรับ Crush Gamer และบุรีรัมย์ครับเป็นการที่ทางด้านของ Crush Gamer พลิกกลับมาครับผมโอ้โหแล้วก็เทอร์เลตครับผมเคลียร์ไปหนึ่ง
ครับ
ด้านนี้ครับตัวของฝั่งดุ๊กครับผม
ตอนนี้ก็เลยต้องบอกว่าทางทีม
โซน
Crush Gamer ได้รับอานิสงส์นะครับผมจากการที่ได้ค่า 3 ตัวเมื่อกี้ไปครับทำให้เลเวลเนี่ยได้คืนกลับมานะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้ score kill เนี่ยจะนำไปแล้วนะครับผมแต่ว่าความแตกต่างระหว่างเกมผมมองว่ายังไม่ค่อยมีนะครับ 15 นาทีตอนนี้บารอนชอเกิดแล้วพร้อมกับมังกรไฟทางด้านล่างครับผมและลามิล่าครับพยายามที่จะไล่ฆ่าโนเอลอยู่ครับ
ตรงกลางครับยังมาต่อหรือเปล่าครับผมเช็คในนั่นบุชไปครับผมสปอตเตอร์ฮะ แล้วในนี้ครับชามดึงมาต่ออีกทีครับยังไม่มีอะไรมากมายแล้วผมเข้าเลยครับดูครับผมเซลล์นิดนึงครับพยายามจะดึงจังหวะย้ำอยู่ฮะนี่ฮะ
โดนชาม เอา ผู้ชายคนนี้เป็นนักสู้นะครับผม
ผัดกัน และโนเอลกอรีคออย่างนี้ครับผมต้องจ่ายขึ้นหน้าของฝั่งแฟดไปเลยฮะ
เฮ้ยโดนจับ ลาก่อนนะครับผมมังกรไฟตัวนี้คงต้องยอมปล่อยไปนะครับผมให้ครัชเกมเมอร์ครับแต่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมเคาน์เตอร์มาไปบารอนชอแล้ว
ครับผม ก็เข้า บารอนครับผมแต่ไม่ยอมปล่อยบารอนครับผมเหมือนว่าจะเข้าไป contest บารอนครับผมเพราะว่าเจ็บหนักเหมือนกันบารอนครึ่งหลอดมาแต่วันนี้ครับผมเข้าตามเอาโดนชามครับผมโดนชามผมรามีล่าผมกดถึงหน้าตัวของซาซิไปแล้วก็ perfect มาหรือเปล่าครับผมยังไงดีนะครับสแปมใส่ได้
มีลามิล่า โลโล เลเวลลิ่งครับผมโอ้ Perfect Execution
bullet ทำย้ำต่อผมต้องแฟดกันออกแล้ว
เจ็บหนักทุกคน
เนรนาดกันเลยทีผมครับเคนคิวล่าที่เกือบไปฮะ
ฆ่าใครไม่ได้เลยครับผมตอนนี้นอกจากตัวของแอนคาเฟ่ครับครัชเกมเมอร์เข้ามาช้าไปนิดเดียวจริงๆครับผมน่าเสียดายแล้วก็เป็นโนเอลนะครับผมที่ได้บารอนชอไปครับถือว่าเล็ง
ครับผม ครับ
damage ไว้ได้ดีครับ
อ่าฮะ แต่ทางด้านตัวของฝั่ง Clutch Gamer ตอนนี้ก็เข้าตี turret ครับผม2ไปตรงกลางครับผมแล้วก็ regroup กลับครับผม Clutch Gamer ครับตอนนี้การเงินต่างกันอยู่ประมาณ 3K ครับผม
ครับผม ครัชเกมเมอร์ยังคงนำอยู่ครับถึงแม้ว่าจะเสียบารอนชอไป บารอนชอตัวนี้นะครับผมจะทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมได้หายใจกับเขาขึ้นมาบ้างนะครับก็คือจะได้มีเวลาฟาร์มเพิ่มนั่นแหละนะฮะ
ครับ หน่วยครับผมแคมอยู่ใน bush ครับ ไม่มีวอร์ดนะจุดนั้นแต่น่าจะมีการเช็คแล้วล่ะครับ สแกน recheck ไปผมเอาแล้วเปิดมาต่อผมไม่ได้เช็คครับผมเดินมาโต้งๆอย่างเงี้ยผมลามีล่าเรียบร้อยครับผมโดน
เฮ้ย
pick off ไปต่อแต่ว่า
เอา pick off คืนดิ
จะมาตัวคืนกลับมาต่อหรือเปล่าผม H2K ครับผมตายเหมือนกันฮะ
แลกกันไปคนละหมัดครับจากทั้งสองทีม
และตรงกลางครับผมอาริกับทางหน้าตัวของฝั่งเคนคิร่าไงต่อดีครับ อาริกับทางหน้าตัวของราคาครับผมนะแอนคาเฟ่ครับ
ครับ เดินถอยไปได้ครับและโนเอลครับผม
อ๋อโอ้แอบเนียนครับแอบเนียนแต่ว่าเนียนได้แค่ไหนทันหรือเปล่าทันอยู่ครับผมยังออกไปได้ฮะ
ครับลามิล่าไม่อยู่นะครับผมก็สามารถทำหน้าที่ของเขาได้ต่อไปครับ
อุ้ยดุก เห็นแล้วครับแวบๆครับเมื่อกี้ด้านบนนี่ไล่เก็บนั่น turret หมดครับผมทางฝั่งตัวของบุรีรัมย์ครับพยายามที่จะเข้าเก็บ turret ครับผมแต่ไม่น่าจะทันนะครับผมเพราะว่าเขาโผล่มาแล้วครับคลัชเกมเมอร์ครับผม push ทางด้านตัวของฝั่ง minion ออกไปครับ ทำเลนกลับคืนไปก่อนนะขี่รถถังครับ
Supporter ครับ ป้องกันได้ดีครับ
วาบแล้วครับ
บารอนยังเหลืออีกสักประมาณครึ่งหนึ่งนะผมตอนนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดครับ ตัวของโนเอลนะผมโดน ลามิล่าครับผมจับบ่อยครับเลือดที่ออกมาเป็นมอสเมมโมเทียสนะครับเพื่อที่จะได้โลกกันเวทขึ้นมาครับแล้วก็กำลังเตรียมที่จะขึ้น GA ไป
ครับผม และเอ้า H2K โดนดุกหรือเปล่าครับผมยังไม่เข้าไปใกล้ครับวางทางด้านตัวของฝั่งวอร์ดไว้พอดีครับเมื่อกี้โชคดีกันไป วานีลาครับ
จะโดนจับจากทางฝั่งซ้ายนะครับผมตอนนี้ค่อนข้างอันตรายนิดนึงครับครัชเกมเมอร์
อุ้ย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  อุ้ย
ไหลขึ้นไปแล้วครับ
ครับ
ส่งลามิล่าขึ้นลงไป split push อยู่ทางด้านล่างครับผมในตอนนี้คนเดียวเลย
คารินะครับผมส่วนนั้นคามิลก็โผล่บนนะครับตัวของบุรีรัมย์นะครับ
vision ครับผม vision ค่อนข้างตกครับทั้ง2ทีมเลยครับผมแล้วตอนนี้จะโดนจับก่อนหรือเปล่าเขาวิ่งมาแล้ว4คนครับเปิด
โผล่มากันเยอะเลยครับเปิดเผยตัวมาครับผมบุรีรัมย์ครับฝั่งด้านตัวของคลัชเกมเมอร์ได้ข้อมูลแล้วครับ
ครับแล้ว recall กลับบ้านไปก่อนนะทั้งคู่ครับผมแต่ว่าทางด้านบนมีโนเอลครับผมยังตี
ฝั่ง
turret นี้ไปแล้วได้ไปแบบสบายๆครับ
ครับผม คามิลนี่ตีแรงจริงๆครับผมส่วนทางด้านโดของอาคาริครับผม ไปทำเลนด้านล่างครับผมแล้วก็ warp กรุ๊ปกลับมาครับ
18 นาที 19 วินาทีนะผมการเงินครับ 62.9K
ครับ
เท่ากันทั้งคู่ครับ
เรียกได้ว่า ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับผมไม่มีใคร take advantage ครับอยู่ที่ความละเอียดล้วนๆแคมป์อยู่ตรงนี้ครับ supporter แต่ทางด้านของบุรีรัมย์น่าจะเห็นนะครับผม
ครับตอนนี้นี่ต้องบอกว่าการคุมพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมแล้วก็ Crush Gamer ครับทำได้ดีเหนือกว่าบุรีรัมย์นิดหน่อยถ้ามองจากตัวของวอร์ดนะ
ครับ
มีทั้งทางด้านบนแล้วก็ทางฝั่งขวามือที่เป็นไตรนะครับผมหรือว่าทางสามแยกนั่นเองนะครับ บอลชอขึ้นแล้วครับ
ครับ เล่นกันยังกับคู่ชิงครับคู่นี้นะ
ตึงเปรี้ยเลย
บอกเลยตึงมากครับ
วานิลาครับ
เดี๋ยวยิ่งรอบลึกยิ่งยกระดับกันไปครับผมแล้วก็ซุ่มอยู่ครับแล้วมีวอร์ดเห็นนะฮะมีวอร์ดเห็นครับ
เฮ้อ
H2K โดนเปิดก่อนครับวันนี้ไล่ตามย้ำต่อใส่ด้าน
ต่อยก่อนเลยละกัน
H2K ครับผมโดนไปครึ่งครับผม H2K ครับจ่ายแฟดไปแล้วผมพยายามนะ
โอ้ยแล้วลามิล่าเข้าไปครับข้างหลัง
GA เสียไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วใจของเคนกิวล่ายืนไม่ไหวแล้วผมส่วนนั้นผมฟิสฟอร์ดูจัดการได้ราคานไปครับ
แต่ว่าทางด้านล่างมีคนเนียนอยู่
และนี้ไล่ต่อที่ H2K ยังไงดีครับลีซินไม่รอดผมเรียบร้อยผมด้านล่างครับผมมีคนเนียนครับโนเอล
คนจริงเขาตีบ้านครับผมตอนนี้
ตีครับตีเข้าไปครับ1เพจ2เพจ3เพจ
ส่งลามิล่ามา
กัดฟันยางตีผมแล้วลามิล่าทำอะไรไม่ได้ผมนะโนเอลถอยไป ในต้องยอมเสียเรื่องตัวของฝั่งมังกรแล้วครับผมตัวของนั่นบุรีรัมย์ครับ
Elder Dragon เอาแล้วโคเดนฟีดอะไรกันนี่ให้ตายเถอะพระสงฆ์
ได้มาเอ้าแล้วโผล่มาคอนเทนฟินมานี้สตาร์ซิส รอใครอยู่เปล่าไม่มีใครอยู่ครับผมเรียบร้อยไปครับผมเสียไปฟรีๆครับ
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น
GA ขึ้นมาต่อน่าจะโดนย้ำครับน่าจะโดนย้ำเรียบร้อยไปครับผมเสียไปเยอะมากครับตอนนี้ทางฝั่งตัวของบุรีรัมย์ครับ จากตอนแรกก็ฟรีๆผมยอมปล่อยมังกรไปก็เรียบร้อยครับผมน่าจะเป็นบารอนต่อเลยหรือเปล่าครับผมที่ด้านของฝั่งคลัชเกมเมอร์ฮะ
ผมต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงนะครับผมจากตัวของโคเดนฟีดครับ หลุด position ออกมาแบบไม่น่าให้อภัยครับผมแล้วโดน
ครับ
punish ครับผมหรือว่าลงโทษอย่างสาสมครับ ทีม Buriram united ครับ เสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถที่จะ contest ตัวของบอลชต่อได้ครับผม
อ่าฮะ ครับ
ตกเป็นของทีม Crush Gamer อีกหนึ่งครั้งครับโมเมนตัมของเกม
มี misplay สุดๆอยู่แล้วครับ รู้อยู่แล้วฮะว่ารู้ทั้งรู้ว่าเขา ชนะนะครับผมนะฮะได้เปรียบครับผมได้ทางด้าน turret ก็ต้องยอมแล้วครับผมแต่ไปเช็คทางด้านตัวของฝั่งดากอนนะผมแล้วก็โดนนะฮะ
เอาแล้วโดนจับหรือเปล่า
พีกอฟเนี่ยกลับไปแล้วโนเอลโผล่มาอย่างเงี้ยฮะ
ชูริเคนฟิปมาโดนไปละ
ตามต่อครับผมเรื่องของลามิล่าผมมาแบบไม่อยู่กับผมใส่หนักไปครับผม GA มานี้ผมดักครับผม3มุมนะแต่นั่นราคารก็ทำได้แค่เพียงมองอย่างเดียวครับผมทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้ my god perfect ปาแม่นครับผมเมื่อกี้นะชูริเคนฟิปเข้ามาโดดตามมาแล้วผมมาเก็บสกอร์ไปได้ด้วย
ครับ
perfect execution นะครับผมในตอนนี้ครับสำหรับทางฝั่งของรามิล่าครับ
อ่าฮะ และอย่า
5-4 ครับ
บอกนะว่าทางด้านนี่ครับ Clutch Gamer พยายามที่จะทวง turret กลับคืนครับผมด้านล่างครับผม
โอ้แรง
turret ครับค่อยๆไป1เพจ2เพจแล้วก็เรียบร้อยผมนะทางด้าน minion cannon ผมต่อด้วยตรงกลางครับไหลกันยาวๆผมน่าจะไปครับผมในทุกๆเลนเลยครับตอนนี้
โอ้แล้วดู damage ครับ เอาชัวร์
ไล่เก็บมาครับผมเอาชัวร์ไว้ก่อนครับผมคนเล่นละเอียดครับเพราะว่าคนมันจะต้องเข้ารอบไปต่อครับผมยังไงดีครับ Clutch Gamer โถมก็มาใส่ด้านฝั่งเน็กซัสจะได้หรือเปล่าผมครับอัดเต็มครับผม all in ใส่ครับผมคนจริงต้องตีบ้านแล้วเรียบร้อยครับเน็กซัสแตกไปผม
ต้องเล่นแล้วครับผมตอนนี้ครับตีบ้านอย่างเดียว
Clutch Gamer 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับผมชนะทางด้านบุรีรัมย์ไปได้ผม Clutch Gamer ไปเจอกับด้าน MiTH ต่อผมสุดมันจริงๆครับในวันนี้ฮะ
สุดยอดครับผม play นี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่หาดูค่อนข้างยากนะครับผมใน
ครับ
pre-season ของเรานะครับผม
ใช่ครับ
มันเป็นเกมที่บอกว่าเสมอกันมาตลอดเลยแหละ
ตลอดเวลาครับผม
นะครับผมแล้วก็มันตัดสินกันได้ด้วยการที่คุณเล่น misplay นั่นเองนะครับผมโดนจับ
ใช่ครับ misplay จริงๆ
ไปพลาด objective นะครับผมแต่ว่าปัญหาของตอนสุดท้ายจริงๆ คือการโดนจับครับพี่แบงค์ครับ
ครับคือเห็นคือ misplay เลยครับเพราะว่าทุกคนทำดีมาตลอดครับ การ team fight อะไรนี้ก็ดีมาตลอดครับผมแลกกันแบบสุดๆครับผมนี่ฮะเป็นเงินของด้านบุรีรัมย์นี่ตรึงไว้ครับผมแต่ว่ามันก็แค่
ไปดู
2K ครับมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นผมแล้วก็ตีกลับไปที่
ใช่ครับ
Clutch Gamer และจุดสุดท้ายผมที่ ก่อนนาทีที่ 20 นะครับผมนี่ฮะเขาแบบตึงในจุดนี้อยู่นานแล้วก็ misplay ในดอกเดียวครับผมแล้วก็เป็น power spike กับแบบ นะฮะ
ขึ้นไปเลยอ่ะ
พังคืนเลยครับผมที่ Clutch Gamer ครับเพราะว่ามันช่วงแบบท้ายเกมแบบจัดๆแล้วผม late game แบบจัดๆแล้วฮะ
20 นาทีนะครับผมถ้าตายก็ 40 วินะครับไม่มีทางที่จะเกิดทันครับผมแล้วก็ต้องขอชื่นชมครับรามิล่า
ครับ
ในเกมนี้เล่นได้โดดเด่นครับผมถ้าดูจาก damage ครับผมเกมนี้ทำไป 35,000 นะครับผมคนเดียวไม่แบ่งใคร
ครับ
นะครับ จัดการเอาตัวของโนเอลได้อยู่หมัดเลยครับผมสำหรับในเกมนี้ครับ
ครับผม Damage กันโคโลโยนะครับโนเอลนี่ทำ damage ไปแค่12,000ผมที่ คอนเทนฟีดเนี่ยคือแบบทำ damage ไป14,000ก็จริงครับ แต่ว่าพอช่วงกลางช่วงหลังมาเนี่ยโอกาสได้ ยืนยิงเนี่ยค่อนข้างยากครับผม แล้วก็ที่หนักที่สุดคือผมว่า H2K เนี่ยทำเกมไม่ได้เลย
เกมนี้ H2K เดินไม่ออกเลยครับ
เดินไม่ออกครับผมจริง ๆ ครับ โดนแบบทางด้านตัวของฝั่งคลัชเกมเมอร์โถมกลับโถมกลับตลอดเลยนะฮะ
ครับและ
นะครับ MVP ครับผมอาคาริ
MVP ต้องให้
นะฮะ
ครับเกมนี้ให้จริงๆครับผมลามิล่าครับ Q7 Death 2 Assist 3ครับ เกมนี้ครับลามิล่า ต้องบอกว่า CQQ ได้ดีแหละนะครับผมคือพยายามที่จะเล่นแบบ
ครับ
outplay นะครับผมแล้วเขาสามารถที่จะทำได้จริงๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงนะครับผมที่เขาตายเพราะว่า
อืม
ทะเลอร์ทะล่าไปหน่อยนะครับผมโดนจับนะครับ
ใช่ครับ คล้ายคล้ายๆกันกับทางด้านฝั่งบุรีรัมย์นะครับ
แต่ว่าที่มันดีกว่าบุรีรัมย์เพราะว่ามันเป็นช่วงของ Early Game ไง
เป็นช่วงแรกๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมอาจจะแบบมีเสีย object ไปบ้างครับผมให้กับด้านบุรีรัมย์แต่พอช่วงท้ายสุดแล้วคือแบบมันตายเกิดนานอ่ะครับผมนะก็เหมือนแบบแพ้ไปแล้วครึ่งตัวอย่างเงี้ยถ้าแบบเสียแบบตัวหลักไปครับผมตัวทำเกมไปฮะเสียตัวแชมเปี้ยนแบบที่ต้อง
ใช่ครับใช่
damage จ๋าๆไปเนาะนะครับผม
ครับ นั่นแหละนะครับผมก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอาคาริเนี่ยมันถึงเป็นแชมเปี้ยนที่ โดนแบนบ่อย มากๆ
Most Ban ครับผมในทางด้านโลของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมซึ่งเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
top tier เลยแหละนะครับเพราะว่ามันทำเกมได้ง่ายครับผมใช้ item แค่ไม่กี่ชิ้นก็สามารถกลับมาแพ็กทีมได้แล้วครับผมในช่วงกลางเกมต้นเกมนะครับ
ใช่ครับแล้วชูริเคนฟิปครับผมอย่างที่เห็นครับ
อืม
ปัญหาแบบเยอะมากๆคือถ้าแปะโดนตัวนี่ลอยไปถึงไหนถึงกันเลยฮะ
ครับ อ่า ครับผมก็อย่างที่บอกคือ Clutch Gamer ผมก็ยินดีด้วยครับสำหรับแฟนๆ Clutch Gamer ที่เชียร์กันอยู่ครับชนะทางด้าน Buriram United ไป 2-1 นะครับผมเข้าไปเจอกับทางด้านตัวของ
MiTH
MiTH ครับ Made in Thailand กันต่อนะครับผมแต่เขาก็มีเวลาพักนะครับประมาณ
ครับ
10 นาทีนะครับผมที่จะแข่งขันกันแบบดูดันดูเดือดนะครับผมนะฮะใน
10 นาที ครับ
Lower Bracket Round 3 นะครับผมแล้วก็ในรอบชิงสายล่างครับผมที่รอกันอยู่คือ Invade Esport แล้วก็ Grand Final นั่นคือ EVOS ครับผม EVOS เนี่ยจะพิเศษยังไงคือ Grand Final เนี่ยเราจะแข่งขันในแบบ Best of Five ครับผม
Best of Five
3 ใน 5 ผมใครชนะ 3 เกมก็เป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ทันทีนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่นะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับผมดูกันได้ยาวตลอดทั้งวันครับผมนะในหลาย
ใช่แล้วครับ
ๆ ช่องทางถ่ายทอดสดครับผม YouTube Facebook มีกันหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทางด้านตัวของซีซั่นนี้นะครับผมเป็น Pre-season ก็จริงครับผมแต่การแข่งจริง ๆ ล่ะ มันเกิดขึ้นยังไงนะครับผมก็มีเปิดรับสมัครกันแล้วครับผมในตัวของ LL Wild Rift ครับผม C Icon Series ครับผม Summer Season นะครับเปิดรับสมัครแล้วครับไปสมัครกันเยอะๆครับที่
ครับ
Play ESL ครับผมหรือว่าลิงก์ด้านล่างนี้ครับที่ขึ้น lower third ตรงนี้นะครับผมนะฮะก็ มีรายละเอียดนะครับผมข้อสงสัยประการใดนะครับผมสามารถสอบถามที่แฟนเพจ ESL Thailand ได้เลยนะครับเราก็นะครับอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะผมแล้วก็ได้รับเงินรางวัลอย่างหนักหน่วงล้นหลามด้วยนะครับถ้าเข้ารอบลึกๆถึงกับ
แฟนเพจได้เลย
เป็นแชมป์เลยก็ยิ่งเงินเยอะนะครับผมเพราะว่าแต่ละแบบซีรีส์เนี่ยเขามีตามฤดูกาลนะครับผมแล้วก็
ครับ อ่า
ถูกอัปเกรดกันไปถึงระดับ World หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะผมต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับทางด้านตัวของซีรีส์ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับผมแข่งขันกันต้นเดือนครับรวมทีมตอนนี้ยังมีเวลาอีกประมาณ
ใช่ครับ อืม
20 วันนะผมที่ได้ฝึกซ้อมกันนะครับผมอ่ะ
ใช่ เหลือเวลาเยอะมากครับ
โอเคเดี๋ยวเราให้ทางด้านตัวของ Clutch Gamer พักกันสักแป๊บนึงครับผมเพื่อที่เตรียมพร้อมสู้ศึกกันต่อกับนั่น
อืม ครับ
MiTH ครับผมนะฮะเดี๋ยวกลับมารับชมกันนะครับผมใน
ครับ
LL Wild Rift 4 Icon Series ครับผม Thailand ครับผมแล้วก็จะเป็น caster อีก 2 ท่านนะครับผมที่
ใช่ครับจะ
รับช่วงต่อจากเรานะครับผมเป็น
อืม จะเป็นคุณเนิร์ฟจี้แล้วก็คุณแบ็กกิ้งนั่นเองนะครับผม
ครับผมโอเคครับพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผม